Indicator obv นะครับเป็นหนึ่งใน Indicator นะครับที่นักลงทุนรายใหญ่เนี่ยกลัวรายย่อยนะครับใช้ในการดูอะไรต่างๆ obv นะครับก็จะเป็น indicator ที่สามารถใช้ดูได้ครับว่านักลงทุนรายใหญ่เนี่ยเขาจะสะสมของตอนไหนปล่อยของตอนไหนหรือว่าลากราคาตอนไหนนะครับซึ่งในการลงทุนเนี่ยถ้าเราเล่นหุ้นตามรายใหญ่นะครับเราก็จะมีโอกาสทำกำไรเนี่ยได้ค่อนข้างที่จะมากเลยนั่นเองแล้ววันนี้นะครับผมก็จะมาแชร์ หก เทคนิคนะครับในการถือหุ้นซื้อหุ้นหรือว่าขายหุ้นเนี่ยตามสัญญาณ obv นะครับพร้อมกับดูรายใหญ่ไปด้วยนั่นเอง
เดี๋ยวเรามาเริ่มจากเทคนิคที่หนึ่งกันก่อนนะครับ ก็คือการลงทุนระยะยาวนะครับ ดู obv กลับตัวจากด้านล่างขึ้นบนเนี่ยจะเป็นจุดเข้าซื้อนะครับ ก็คือตอนช่วงที่ว่าหุ้นเนี่ยเป็นแนวโน้มขาลงมาเรื่อยๆนะครับ เส้น obv เนี่ยเขาก็จะชี้ลงตามเนาะ ถ้าถึงตอนช่วงที่ว่าราคาหุ้นเนี่ยเริ่มที่จะ rebound ขึ้นมานะครับ เหมือนตรงนี้เนาะ พร้อมกับว่าหลังจากนั้นเนี่ยเส้น obv นะครับมีการตัดขึ้นเส้น เอ obv ตรงนี้เนาะ ก็จะเป็นจุดที่เราเนี่ย สามารถยืนยันจุดซื้อได้นะครับ บวกกับว่าตอนที่แท่งเทียนนะครับเป็นสีเขียวด้วยนะ ในตอนวันที่เส้น obv นะครับมีการตัดขึ้นกัน ก็จะเป็นจุดที่เราเนี่ยสามารถเข้าซื้อได้นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยราคาเขาก็เริ่มที่จะเพิ่มขึ้นมานั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของจุดซื้อนะครับ เดี๋ยวต่อมาเรามาดูในเรื่องของตอนช่วงที่เราจะต้องถือหุ้นกันบ้าง ก็คือ obv เพิ่มขึ้นต่อเนื่องนะครับ พร้อมราคาหุ้นที่สูงขึ้นเนี่ยก็จะเป็นจุดที่เรานะครับสามารถถือหุ้นตามเส้น obv ได้นั่นเอง ตอนช่วงที่ราคาหุ้นนะครับเริ่มขึ้นมีการย่อลงเป็นเรื่องปกติเนาะ แล้วก็ขึ้นย่อขึ้นย่อ ถ้าเส้น obv นะครับเริ่มที่จะชี้ขึ้นชี้ขึ้นมานะครับ ก็จะเป็นสัญญาณให้เราเนี่ยสามารถถือหุ้นตามแนวโน้มของ เส้น obv ได้นั่นเอง แต่ว่าลักษณะของเส้นนะครับเขาก็จะต้องค่อยๆชี้ขึ้นนะครับ ไม่ได้แบบว่าเพิ่มขึ้นมาจนเกินไป ถ้าสมมุติว่าเส้นเขาชี้ขึ้นสูงจนเกินไป หรือว่า ชี้ขึ้นมาในระยะสั้นๆ แล้วอีกแป๊บนึงเนี่ยชี้ขึ้นสูงเนี่ย อันนี้จะเป็นจุดที่เราจะต้องเตรียมระวังด้วยนั่นเองนะครับผม นี่ก็จะเป็นในส่วนของเรื่องการซื้อหุ้นแล้วก็ถือหุ้นตามแนวโน้ม obv นั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูเทคนิคต่อมากันครับผม เทคนิคต่อมานะครับ obv เด้งอยู่เหนือ เอ obv เตรียมรอโอกาสที่จะเห็นหุ้นเนี่ยบินขึ้นนะครับ ก็คือตอนช่วงที่ว่าราคาหุ้นเนี่ยเริ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ หรือว่าหลังจากที่ราคาหุ้นเนี่ยเริ่มเพิ่มขึ้นมานะครับ ถ้ามีจังหวะตอนที่ว่าเส้น เอ obv นะครับเขาชี้อยู่ปกติเนาะ แต่ว่าเส้น obv ตรงนี้นะครับมีการ เด้งขึ้นมานะครับ จุดตรงนี้เนี่ยจะเป็นจุดให้เรารู้ได้ว่ารายใหญ่เนี่ยเขาเริ่มที่จะเข้าซื้อหุ้นในเงินจำนวนมากนะครับ หลังจากนั้นเนี่ย หุ้นตัวนี้นะครับเขามีการเปิดแก็ปขึ้นมาด้วยพอดี ก็จะเป็นจุดให้เราเนี่ย สามารถยืนยันได้ว่าถ้าเกิดสัญญาณ obv เด้งขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ราคาหุ้นเนี่ยมีโอกาสที่จะเพิ่มขึ้นได้สูงเลยนั่นเอง ต่อมาเรามาดูเทคนิคที่สี่กันครับผม เทคนิคที่สี่นะครับ obv นะครับระมัดระวังให้ดี หาก obv ขึ้นอย่างรวดเร็วก็มีโอกาสที่จะลงอย่างรุนแรงเช่นกัน บางทีนะครับถ้าสมมุติว่าเส้น obv ของเขานะครับมีการเด้งขึ้นมาอย่างรวดเร็วตรงนี้เนี่ยจะเป็นจุดที่เราจะต้องเตรียมระวังอีกหนึ่งจุดด้วยนะครับ เพราะว่าอาจจะเกิดสัญญาณหลอกได้ครับ เช่นรายใหญ่เนี่ยเขาเริ่มที่จะเข้าซื้อหุ้นในเงินจำนวนมากทีเดียวปุ๊บ หลังจากนั้นนะครับถ้าคนเขาซื้อตามกัน อาจจะเกิดการเทขายเหมือนกันก็ได้ ถ้าสมมุติว่ารายใหญ่เขาเทขายเนี่ยเขาก็จะเทขายเพื่อที่จะค่อยเข้ามาซื้อเก็บใหม่ในตอนช่วงที่ราคาหุ้นเนี่ยกำลังถูกได้เหมือนกันนะครับ จุดตรงนี้เราก็จะต้องระมัดระวังกันด้วยนะครับ ไม่อย่างนั้นเนี่ยเราอาจจะเจอสัญญาณหลอกของรายใหญ่ได้นะครับผม ต่อมานะครับเทคนิคที่ห้า รายใหญ่หลอกรายย่อยด้วยการให้ obv ตัดลงแล้วก็เด้งกลับขึ้นไป ในตอนช่วงที่ราคาหุ้นเขามีการเพิ่มขึ้นนะครับ เขาก็จะต้องมีการย่อลงมาเป็นเรื่องปกติ ซึ่งถ้าสมมุติว่าตอนช่วงที่ราคาย่อลงเนี่ยอาจจะเกิดสัญญาณหลอกของรายใหญ่ อันนี้ก็เกิดขึ้นได้เหมือนกันนะครับ เราก็จะต้องมาดูให้ดีว่าเส้น obv เนี่ยมีการตัดลงแล้วเด้งกลับขึ้นไปหรือเปล่านะครับ ช่วงก่อนหน้านี้เนาะ หรือว่าดูนิสัยหุ้นตัวนั้นเนี่ยว่าเมื่อก่อนเนี่ยลักษณะการเคลื่อนไหวของเส้น obv เขาเป็นยังไง ยกตัวอย่างเช่นจุดตรงนี้นะครับ ตอนช่วงที่ราคาหุ้นเนี่ยมีการย่อลง บางคนนะครับถ้าเจอสัญญาณตอนที่เขาตัดลงเนี่ยก็อาจจะมีการขายหุ้นตามนะครับ เพราะว่าเห็นราคาหุ้นเนี่ยเริ่มลง แต่การขายตรงนี้เนี่ยก็ไม่ผิดนะครับ เพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยถ้าเราขายตามสัญญาณที่เราเห็นไว้ก่อนเนี่ยเราก็มีโอกาสที่จะกำไรได้นะครับ แต่บางคนก็อาจจะกลัวเรื่องการขายหมู ซึ่งการขายหมูเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องที่ผิดนะครับ เพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยเราก็ขายตามสัญญาณ indicator ที่เราเห็นไว้ก่อนก็เป็นเรื่องที่ดีเหมือนกัน หลังจากที่ราคาเขาเนี่ยมีการ ตัดลงมาตรงนี้นะครับ บวกกับว่าเส้น obv มีการตัดลงมาเหมือนกัน ตรงนี้เนี่ยจะเป็นสัญญาณหลอกของรายใหญ่นะครับ เพื่อที่ว่าเขาจะเข้ามาเก็บซื้อหุ้นเนี่ยในตอนที่ราคาถูกกว่า หลังจากที่เขาขายออกมาปุ๊บ เส้นมีการตัดลง หลังจากนั้นเนี่ยรายใหญ่เขาก็เข้ามาซื้อเก็บเพิ่มเหมือนกันนะครับผม จุดตรงนี้เราก็จะต้องดูให้ดีด้วยนะครับว่าสัญญาณที่เกิดขึ้นมาแต่ละครั้งเนี่ยรายใหญ่เขาทำอะไรกับหุ้นตัวนั้นนั่นเอง ต่อมาจะเป็นเทคนิคสุดท้ายนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการขาย obv ตัดลงพร้อมราคาไหลลงก็ควรบอกลา ในตอนช่วงที่ราคาหุ้นเนี่ยเริ่มที่จะย่อลงพร้อมกับว่าเส้น obv มีการตัดลงนะครับ จุดตรงนี้เนี่ยจะเป็นจุดที่เราเนี่ยควรที่จะพิจารณาเรื่องของการขายไว้นะครับ แต่ว่าถ้าสมมุติเราเจอช่วงตอนที่เส้น obv เนี่ย ชี้ลงมาด้วยนะครับ ตรงนี้เนี่ยเราควรที่จะขายออกทั้งหมดเลยก็ได้ เราทำตามวินัยในการเล่นของเราก่อนนะครับ ในการซื้อขายหุ้น อย่าไปกลัวว่าเราจะขายหมูนะครับ อย่างน้อยเราขายไปเราค่อยมาซื้อเพิ่มใหม่ทีหลังก็ได้ อันนี้เนี่ยก็จะเป็นเนื้อหาของการขายด้วยเส้น obv นั่นเองนะครับผม
เป็นยังไงกันบ้างครับกับเทคนิคในการใช้ obv ผมก็หวังว่าพี่ๆทุกคนที่เข้ามารับฟังนะครับ จะได้รับประโยชน์จากคลิปนี้ไปเนี่ยไม่มากก็น้อยเลย แล้วถ้าฟังแล้วชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานของพวกเราด้วยนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ